ชวนน้องไปล่องแพกัน จ้าเอวับมาแล้วจ้า วันนี้มาที่มานพแพซิ่ง2จ้า มีบริการแช่เบียร์เย็นๆด้วยนะจ๊ะ น้ำแข็งฟรีเครื่องบลูทูธนะคะ แล้วก็มีซองใส่กันน้ำด้วย แล้วก็แบบเราล่องแพไปสักชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงอะเธอ เขาก็จะมีรถรับส่งพอเราถึงที่หมายเนาะ เลยอุ้ย ม่วนค่ะ ขอบอกเลยว่าม่วนมาก ม่วนที่สุดค่ะ แล้วแบบโอ้โห ไม่แบบเปิดประสบการณ์มากเลยเธอ ไปค่ะ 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 เราจะไปกันแล้วนะคะ มีชูชีพให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากใส่เนาะ And let's go ไปกัน สองข้างทางนะคะ ก็จะมี ซุ้มเนาะ แล้วก็เราก็จะสาดน้ำกันนะ สาดมาก็สาดกลับจ้า สาดจ้า สาดจ้า สาดมาสาดกลับจ้า เปียกหมดค่ะ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยเธอเปียกหมดแล้ว โอ้ เลิศ <laughs> เปียกหมดแล้วเจ้าเปียกหมดแล้ว โอ้ม่วนเจ้าม่วนขนาดเลย มีคนมาคับแพ2คนนะคะ ข้างหน้า1คน แล้วก็ข้างหลังอีก1คนนะคะ นี่คือหน้าคนม่วนที่สุดค่ะ สาดค่ะ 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 มา คอแห้งละกำนี่ เปิดเบียร์กินสักกระป๋องเหรอ โอ้ย เธอเอ่ยแดด แดดเตี่ยงวันเจ้า สุดจะบรรยายแล้ว แต่หมอกควันก็เยอะอยู่นะเธอ แต่ก็ม่วนจ้ะ ม่วน คนยังไม่มาก่อนเนาะ ตอนเที่ยงเธอ วันเป็นวันธรรมดาด้วยไง เขาจะมาช่วงบ่ายๆ โอ้ ชนค่ะ ชนค่ะ แต่สองข้างทางก็จะมีซุ้มนะ ต่างๆ ตรงนี้เป็นช่วงน้ำเชี่ยวเนาะเธอ เป็นหินโขดหินน่ะ
เหมือนกับที่เอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไป7วัดพี่ตั้งใจฟังนะว่าจะนิ่งที่ต้องกลิ้งมา ก่อนได้เวลาสิ้นพี่ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนถ้าพี่ยังไม่สิ้นพี่ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือชาติชองสาวของแท้พวกหนูนั่งมองดาวจึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่หนูทำให้ชาติชองคราวหนูไม่มีวันลืมว่าหนูมาจากไหน และหนูต้องพยายามขนาดไหนจะเป็นคนเดียวก็คงไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติชองจี
ข้างหน้ามีสไลเดอร์นะคะ คนละ10 บาทกี่รอบก็ได้ค่ะ หันมาเล่นกันเลย ปุ๋มจมลงไปเลยเธอ ฉันจมลงไปเลย <laughs> สไลด์ลงมาเลยจ้า ตุ๋ม น้ำแรงมากเลยนะเธอตรงเนี้ย โอ้ แต่ก็สนุกอะ สนุกมากเลย สนุกจริง โอ้ สนุกจริง ลูกชายรอบที่2จ้ะ มาจ้ะ จะเล่นกี่รอบก็ได้ค่ะ จ่ายแค่10 บาทค่ะ คนละ10 บาทนะจ๊ะ รถปาล์มไปอีกรอบหนึ่งค่ะ พอแล้ว ไปล่องต่อดีกว่าหนู ไปล่องแพต่อจ้า ไปกันเลยค่ะ ม่วนจ้ะ ลูกชายฉันม่วนมากเลย ตอนนี้เมาสตรอเบอรี่แล้วหนึ่ง <laughs> ล่องไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วเนาะ พูดถึงแล้ว ใกล้จะถึงละ ม่วนเธอ ม่วนจริงๆ บอกเลยว่าม่วน ม่วน ม่วนมากเลย ต้นปาล์มม่วนอยู่จ้ะ ม่วนอยู่ สองแม่ลูกจ้ะ เหนื่อยแล้ว นอนจ้ะ นอนลอยแพไปเลยจ้ะ แดดเที่ยงวันเธอดูสิ โอ้โห อันนี้ ถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงแล้วก็จะมีน้องๆมาต้อนรับจ้ะ ดำลงไป โผล่มาอีกทีจ้าเอ๋ ถึงแล้วค่ะ ก็จะมีรถรับส่งมารอรับนะคะ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ขึ้นฝั่งกันจ้า ขยะก็เอาทิ้งนะคะ โทแพนี่หนักมากเลยโท ขึ้นรถค่ะ ไปกันค่ะ ถามน้องว่าสนุกไหม สนุกอีหวะ แล้วก็อันถามว่า มาแหมกอวะ มา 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 วะ <laughs> โอ้ เด็กหญิงปลายร้ายกาจอีกละ ต้นปาล์มสนุกสุดค่ะ นางบอกว่า แม่ล่องแพอีกรอบไหม โอ้ เขาจะตายแล้ว เมาแดด เมาแดด เมาแดดเกิน ลงค่ะ ถึงที่แล้วนะคะ ลงค่ะ ขนของลงค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ม่วนค่ะ ม่วนสุด